สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกๆท่านก็เลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ทำกันต่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับในสูตรนะสูตรเก่าๆก็เอาสูตรเก่าก่อนเนาะช่วงนี้นะครับหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับสรุปก็เข้านะครับเนาะอ่าชุดสรุปให้ไปก็เข้านะครับเนาะในที่ในศูนย์หกหกศูนย์นะครับเนาะแต่ในสูตรนี้มันมันไปออกย้อนหลังเนาะ นะฮะ งวดก่อนห้าหกนะก็ไปออกย้อนหลังนะหรือจะนี่ซื้อเอาสูตรนี้ ในงวดล่าสุดนะอ่ามักไปออกย้อนหลังนะครับงวดที่แล้วนะฮะหวยลาวใน วันพุธออกไปสองสองศูนย์หกนะฮะ ก็ ไม่มานะครับไม่เข้าทั้งสองสูตรเลยนะฮะเนาะอ่ะก็มาตามกันในสูตรสองสูตรนี้นะฮะสองหนึ่งสองสองแล้วก็สูตร A บวกนะฮะสูตรนี้ก็ นะห้าศูนย์หกศูนย์นะใกล้เคียงนะครับเนาะแต่สูตรนี้ก็นั่นแหละนะครับตัวเด่นในสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยมันก็ยังมาอยู่เนาะนะครับเสียดายปกติมันจะมาในหลักหน่วยนะแต่นี่มันไปหลักสิบนะครับเนาะ อ่ามาตามกันต่อเลยนะฮะเนาะก็มาดูในสูตรนี้นะครับสองหนึ่งสองสองกันก่อนเลยนะครับเนาะอ่ะสองหนึ่งนะสำหรับในสูตรสองหนึ่ง ผลที่ออกเนาะก็จะเป็นนะฮะในที่ อืมครั้งก่อนเข้าบนล่างเลยเนาะ นี่แหละถ้ามันเข้าบนล่างแล้วถัดมาเนี่ยมันมักจะไม่เข้าเด้อนะครับเนาะสูตรนี้ อ่ะก็ยังมีใน สี่ตัวมาหนึ่งตัวอยู่เนาะอ่ามีสองนะครับเนาะมาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หกนะฮะ ก็เราจะมาหาในที่ในหลักสิบกันก่อนนะฮะหลักสิบนี้เราจะนำนะครับในที่หลักหมื่นนี้จะคูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับหลักสิบคูณสองนะฮะแล้วก็หลักหน่วยก็จะคูณสอง ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์นะฮะศูนย์คูณสองได้ศูนย์ หก สองนะครับหก สองเป็นสิบสอง ก็จะบวกกันนะฮะอ่าศูนย์ตัดศูนย์ เหลือสองนะครับศูนย์บวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสามนะฮะในที่ในหลักสิบ ส่วนนะฮะในที่ในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยเราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเก้า หนึ่ง เก้าได้เก้า แล้วก็จะนำเก้าตัวนี้เนาะก็จะไปไปเพิ่มแต้มนะครับหนึ่งแต้มลดมาสองแต้มก็จะเป็นในที่ในแปด และก็เจ็ดนะฮะก็จะได้นะครับในที่ในสูตรนี้นะครับสอง สาม เจ็ด แปด เก้า สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะฮะ อ่ะโอเคนะในสูตรนี้สูตรแรกจะจับคู่ให้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในสูตรสอง สองเนาะในงวดที่แล้วนะครับ ก็ มาเลขเด่นอยู่เนาะในหลักหน่วยนะครับถึงตัวเจาะไม่เข้านี่เนี่ย หลักหน่วยเข้าเลขเด่นบ่อยอยู่นะครับ ครั้งก่อนที่มันไม่เข้านะครับ อืมครั้งก่อนไม่เข้าเนาะเอออ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างแล้วกันสูตรนะครับเนาะ มาดูในล่าสุดนะครับสลับในสูตรสอง สองนะครับเนาะอ่ะก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่งศูนย์ หรือใครอยากได้ในสูตรใหม่นะฮะก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาแล้วกันนะครับเนาะ ใครอยากได้ในสูตรใหม่หวยลาวก็เม้นขอกันเข้ามานะครับ สูตรสองตัวหรือสามตัวนะฮะ หาในหลักสิบนะฮะแล้วก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเก้า แล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับ หนึ่ง แปดได้แปด ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ นะครับหกคูณสามนะฮะหก สามเป็นสิบแปด จับบวกกันแปดบวกกับแปดนะครับเป็นสิบ หกนะเป็นหกส่วนบวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดนะฮะสลับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลัก หน่วยนะฮะหลักหน่วยก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยสาม นะครับหลักพันคูณด้วยเจ็ดแล้วก็หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับหนึ่ง สามได้สาม เจ็ด สองเป็นสิบสี่ หกคูณแปดนะฮะหก แปดเป็นสี่สิบแปดนะครับ เนียนปะล่ะ อ่าใช่นะครับ แล้วจับจับบวกกันเนาะก็จะเป็นที่ในสามบวกกันกับสี่นี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกันกับแปดนี่เป็นห้านะครับสิบห้าเนาะอ่ะสูตรหลักหน่วยจะลดแต้ม ห้า สี่ สาม สองนะฮะให้ได้สี่ตัวเด่น ก็จะเป็นในที่ในหก เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง หก เจ็ด ห้า สี่ สาม สองนะครับจับสองตัวนะฮะทั้งสองสูตรเลยนะครับสอง หนึ่งกับสอง สองนะก็จะเป็นในที่นะครับสอง หนึ่งก่อนนะฮะ สอง หนึ่งจะเป็นในที่ในสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าแล้วก็สอง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าแล้วก็สาม ศูนย์นะฮะส่วนในสูตรสอง สองเนาะก็จะเป็นนะฮะในที่ หก ห้า หก สี่ หก สาม หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สามแล้วก็เจ็ด สองนะครับทั้งสองสูตรนะชอบสูตรสอง หนึ่งหรือสอง สองนะครับหลักหน่วยชนกันไหมหลักหน่วยไม่มีนะฮะก็มีหลักหน่วยในเจ็ดนะครับมาชนกันกับในหลักสิบเจ็ดในตรงนี้นะครับมีเด่นสองเด่นสามด้วยนะฮะเนาะอ่าสอง สาม เจ็ดเนาะอ่าลองดูนะครับงวดนี้สอง สาม เจ็ดนะครับเลขเด่นนะสอง สาม เจ็ดผมว่ามีแน่ๆนั่นแหละนะครับหรือจะไปดูในอีกสูตรหนึ่งนะสูตรนี้ก็ หลักหน่วยก็เข้าดีอยู่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะได้แหละนะฮะก็เก้าศูนย์หนึ่งเนาะอ่ะก็ผลที่ออกก็เป็นในที่ในสอง สองสองศูนย์หกนะครับตามกันต่อตามกันต่อนะฮะมาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ มาผลในงวดที่แล้ว นะครับก็จะเป็นในที่ หนึ่งศูนย์ สองสองศูนย์หกนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใครที่กดไลค์ในคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีถูกหวยลาวนะฮะขอให้ถูกสองตัวสามตัวกันเลยเด้อนะครับสำหรับในงวดของวันศุกร์นี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อนะครับเนาะ ส่วนนะฮะหาในหลักสิบหลักสิบเราจะนำในที่ในหลัก พันนะครับคูณด้วยห้า หลักร้อยคูณด้วยห้ากับเก้าหลักสิบคูณด้วยสามกับห้าหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่สาม สอง ห้าเป็นสิบนะครับ สอง สอง ห้าเป็นสิบ สอง เก้าเป็นสิบแปด ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์นะครับหก สามนะครับหก สามเป็นสิบแปดนะฮะ จะบวกกันแปดบวกกับแปดนะครับเป็นสิบหกนะฮะ ก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดนะก็จะได้แล้วนะครับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะฮะเราจะนำในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคูณที่ห้า หลักร้อยคูณเก้าแล้วก็ห้า หลักสิบคูณห้านะฮะหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสองนะครับ สอง ห้าเป็นสิบนะฮะเก้า สองเป็นสิบแปด สอง ห้าเป็นสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับหก สองเป็นสิบสอง จะบวกกันนะฮะสองบวกกันกับแปดนี่ก็จะเป็นในที่ได้ศูนย์ สูตรบอกเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มนะฮะก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วนะงวดก่อนก็เก้าศูนย์หนึ่งนะครับหกเจ็ดนะฮะแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งเหมือนเดิมนะฮะสลับในหลักหน่วยนะครับเก้าศูนย์หนึ่งผมว่ามีแน่นอนเนาะในงวดนี้นะฮะจับคู่ในสูตรนี้นะครับก็จะได้นะครับในที่ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปเลือกซื้อกันได้สำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะสูตร A บวกนะฮะสูตร A บวกนะถึงไม่เข้าก็นี่อ่ะเอาไปเป็นเลขเด่นแล้วกันในหลักหน่วยในตรงนี้นะครับเนาะเนี่ย เอาไปเป็นเลขเด่นแล้วกันในหลักหน่วยนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยในตรงนี้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับจะมาสรุปให้งวดที่แล้วก็เข้าศูนย์หกหกศูนย์เนาะนะครับก็ได้เฮกันไปได้หลายท่านนะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ